เป็นไงกันบ้างครับแฟนเชลซีไม่ได้เจอกันนานโอ้โหเบื่อกันหรือยังฮะไม่ได้ดูเชลซีนานมากๆโดยเฉพาะในฟุตบอล Premier League นะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยวิเคราะห์วิจารณ์ก่อนเกมครับเชลซีกลับมาเตะแล้วครับจะลงเล่นพบกับท็อตแนมฮอสเปอร์ในค่ำคืนวันพฤหัสครับเวลาตีสองแน่นอนเกมนี้เป็นลอนดอนดาร์บี้แมตช์ด้วยเดี๋ยวมาดูกันว่า สิบเอ็ด ตัวจริงที่คาดนะฮะความพร้อมล่าสุดของเชลซีครับหลังจากเบรกทีมชาติไปได้ผู้เล่นคนไหนกลับมาก็ติดตามทั้งหมดได้ในคลิปนี้ซึ่งก่อนอื่นเลยครับขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีครับอย่างเครื่องดื่ม Singha Lemon Soda ด้วยนะครับก็มีจำหน่ายแล้วที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ล่าสุดนี่มีสิงห์เมลอนโซดาด้วยนะครับก็ไปหาลองชิมกันได้นะฮะมีหลายรสชาติเลยตอนนี้มีทั้งบ๊วยโซดาสตรอเบอรี่โซดานะครับแล้วก็รส original ครับเลมอนโซดาอันนี้อร่อยมากนะครับแล้วก็ฝากอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ด้วยนะครับสำหรับฟองน้ำ Shrink นะครับ Shrink Magic Sponge ครับเกมจบคราบหมดด้วย Shrink ใครเตะฟุตบอลเป็นประจำแล้วก็ต้องการทำความสะอาดรองเท้าสตั๊ดแนะนำเลยครับฟองน้ำ Shrink ครับมีจำหน่ายแล้วที่ Shopee สามารถสั่งซื้อได้นะฮะกดลิงก์เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างแล้วก็อย่าลืมใส่โค้ดส่วนลดด้วยจะได้ราคาพิเศษนะฮะต้องการสนับสนุนช่องปาล์มสามบาทห้าบาทก็อย่าลืมครับ Singha Lemon Soda แล้วก็ Shrink Magic Sponge นะครับอ่ะไปว่าถึงเกม เชลซีกับสเปอร์กันหน่อยนะฮะก็เตะคู่เดียวโดดๆเลยในค่ำคืนวันพฤหัสบดีตีสองนะครับก็สภาพความพร้อมเนี่ยฝั่งของเชลซีเนี่ยหลังจากเบรกทีมชาติไปกลายเป็นว่าได้ข่าวดีเลยครับนักเตะตัวหลักๆกลับมากันหลายคนไม่ว่าจะเป็นโฟฟาน่าที่กลับมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับลาเวียแจ็คสันมาดูเอเก้โคพาเมอร์พวกนี้ลงซ้อมกัน อย่างต่อเนื่องนะครับก็เดี๋ยวรอดูแค่ว่านิโคลัสแจ็คสันจะอยู่ในสภาพที่ พร้อมลงเล่นเลยหรือเปล่าหรือว่าจะสตาร์ทจากการเป็นตัวสำรองส่วนมาดูเอเก้พาเมอร์เนี่ยลงซ้อมได้ปกติแล้วเท่ากับตอนนี้เหมือนเชลซี squad ชุดใหญ่เนี่ยจะขาดแค่มาร์กิลคนเดียวที่มีอาการบาดเจ็บนอกจากนี้ก็มีมิคาโลมูดริกที่ติดโทษแบนแล้วก็ยังต้องลุ้นเรื่องของความฟิตของโรเมโอลาเวียซึ่งลาเวียก็ไม่ใช่ตัวหลักอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงเบรกทีมชาติที่ผ่านมาเชลซีกลับมาเกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหลือแค่เนี่ยฮะความฟิตของลาเวียแจ็คสัน แล้วก็มาดูเอเก้ที่หายไปสักพักหนึ่งว่าจะกลับมาได้หรือเปล่านะฮะก็คาดการณ์สิบเอ็ดตัวจริงหน่อยครับสำหรับเชลซีนะฮะในเกมกับสเปอร์ประตูเนี่ยแน่นอนมือหนึ่งเขารออยู่แล้วนะฮะโรเบิร์ตซานเชสนะถึงยอเย่เปโตรวิชจะฟอร์มดีกับสตราบูกนะฮะก็ต้องไปว่ากันใหม่ในฤดูกาลหน้านะฮะสำหรับเปโตรวิชนะครับซานเชสเป็นมือหนึ่งขวาเนี่ยก็คงไม่สับประดนเอาใครไปเล่นนะฮะก็ต้องเป็นริสเจมซ้ายเป็นคูคูเรยาเซนเตอร์ครับคู่นี้ยืนกันมาช่วงต้นซีซั่นแล้วก็โฟฟาน่าเจ็บยาว ครั้งนี้น่าจะกลับมายืนคู่กันได้แล้วก็คือโควิลกับโฟฟาน่าเห็นแผงหลังชุดนี้แล้วโอ้โหแฟนเชลซีชื่นใจนี่คือชุดที่ดีที่สุดแล้วครับคูคูเรยาโควิลโฟฟาน่าแล้วก็ริสเจมนะครับ ตรงกลางเนี่ยไฟบังคับอยู่แล้วมอเสส แกเซโดเล่นกับเอนโซ ฟ r นันเดสซึ่งเอนโซก็ไปดีกับทีมชาติอาร์เจนตินาด้วยแนวรุกครับเขาวางอย่างนี้นะฮะเขาวางเอ็นคุนคูพาลเมอร์ซานโชแล้วก็เปโดเนโตก็มีโอกาสจะเป็นไปได้ในชุดนี้ก็อาจจะให้แจ็คสันหรือว่ามาดูเอเก้สตาร์ทจากการเป็นตัวสำรองก่อนเพราะว่าหนึ่งสภาพร่างกายอาจจะไม่ฟิตด้วยสองก็คือการขาดเกมอย่างเป็นทางการค่อนข้างนานเพราะฉะนั้นเนี่ยในแผนจากฮูสกอร์แผนนี้ค่อนข้างเป็นไปได้แต่ถ้าเกิดว่าแจ็คสันฟิต ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทดสอบครั้งสุดท้ายซ้อมครั้งสุดท้ายแล้วเล่นได้เราอาจจะได้เห็นเปโดเนโตยืนขวาซานโชยืนซ้ายแล้วก็หน้าตัวบนอาจจะเป็นแจ็คสันนะครับหรือแม้กระทั่งอาจจะได้เห็นขวาเนี่ยเป็นมาดูเอเก้ซ้ายเปโดเนโตกลาง โคพาเมอร์แล้วก็หน้าเป้าแจ็คสันก็มีความเป็นไปได้หมดก็อยู่ที่ว่าด้านบนครับ นะตัวกองหน้ารวมถึงไอ้ตัว support อีกสามคนเนี่ยจะเป็นใครนะฮะก็เดี๋ยวรอดูแต่มีโอกาสจะออกเป็นแบบนี้ก่อนครับไอ้คุณครูพาเมอร์ซานโชเนโต้ถ้าไอ้คุณครูเล่นไม่ได้อ่ะก็จะขยับซานโชไปยืนซ้ายเนโต้ยืนขวาแล้วก็แจ็คสันจะลงมาเป็นตัวสำรองผมเชื่อว่าแจ็คสันจะได้เล่นครับแต่จะได้เล่นจากการเป็นตัวสำรองนะครับส่วนฝั่งของสเปอร์นะครับก็ลงไม่ได้แน่ๆก็คือราดูดรากูชินนี่เจ็บยาวไปแล้ว ลูคัสเวิร์กวาลก็ต้องเช็คฟิตมิดฟิลด์ดาวรุ่งนะครับตัวเจ็บที่ น่าจะลงสนามไม่ได้พวกเควินดานโซเดียนคูลูเซฟสกี้แล้วก็ริชาร์ลิสันสเปอร์ในชุดนี้แข็งแกร่งขึ้นเยอะครับเพราะว่ามิกกี้ฟันเดอร์เฟนคริสเตียโนโรเมโรพวกนี้กลับมาหมดแล้วนะครับประตูก็กิเยโมวิคาริโอที่กลับมาสักพักแล้วนะครับสิบเอ็ดตัวจริงที่คาดสเปอร์ครับประตูเป็นวิคาริโอแบ็คขวาเป็นปอโรแบ็คซ้ายเป็นเจสเปนนะเซนเตอร์เป็นโรเมโรกับฟันเดอร์เฟนกลางเนี่ยบุ๊กเอ่อเบิร์กวาวเบนเทนคูแล้วก็แมดิสันแนวรุกซองฮงมินโอโดแบร์แล้วก็โซลันกี้อาจจะเป็นแบบนี้ช่วงหลังเขาใช้วิลสันโอโดแบร์ซึ่งอันตรายครับผมเคยเห็นเขาตั้งแต่ตอนอยู่กับเบอร์ลี่แล้วนะฮะไม่ใช่ง่ายเหมือนกันนะฮะสถิติที่น่าสนใจครับเชลซีเนี่ยไม่แพ้สเปอร์นะฮะ สิบเจ็ดจากสิบแปดเกมหลังสุดในทุกรายการเพราะฉะนั้นเนี่ยสถิติ <coughs> ค่อนข้างข่มสเปอร์พอสมควรเหมือนกันถึงแม้ว่าสเปอร์จะได้ผู้เล่นชุดใหญ่มาแต่เวลาสเปอร์เนี่ย ผมสังเกตหลายครั้งแล้วเวลาลงเล่นกับเชลซีเนี่ยมักจะมีอาการค่อนข้างจะเกรงเชลซีอยู่พอสมควรยิ่งถ้าเทียบสถิติในช่วงหลังเนี่ยในบ้านของเชลซีเนี่ยนะครับเชลซีชนะแมตช์ล่าสุดก็คือ สองศูนย์ นะครับหลังจากนั้นเนี่ยเชลซีในบ้านกับสเปอร์เนี่ยเชลซีก็แทบจะไม่แพ้เลยอ่ะมีมากสุดคือเสมอเสมอ สองสอง เสมอ ศูนย์ศูนย์ เพราะฉะนั้นเนี่ยคู่นี้ผมว่า ถึงแม้ว่าสเปอร์จะได้ตัวผู้เล่นที่เต็มกลับมาแต่ว่าเชลซีเล่นในบ้านแล้วที่สำคัญเชลซีเนี่ยโคพาเมอร์กลับมาด้วยนะฮะนิโคลัสแจ็กสันก็มีโอกาสจะกลับมาแล้วเป็น super sub อีกต่างหากทางเลือกของเชลซีค่อนข้างเยอะจุดหนึ่งที่ผมมองว่าเชลซีจะได้เปรียบทางด้านฮอสเปอร์คือหนึ่งเล่นในบ้านข้อแรกเลยสำคัญข้อที่สองสเปอร์เนี่ยเวลามาเจอเชลซีทีไรอ่ะฟอร์มที่ว่าดีๆเนี่ยไม่รู้เป็นอะไรอ่ะชอบมักจะ เล่นต่ำกว่ามาตรฐานแล้วก็สเปอร์ในชุดของแอนช์เนี่ยปัญหาหลักคือเกมรับไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะอาจจะเป็นการที่ว่าโรเมโรกับฟานเดอเฟนเนี่ย <coughs> ไม่ค่อยได้ยืนคู่กันมานานสักพักแล้วอาจจะมีผลแต่ว่ากลับมาเกมนี้ก็ยังดีกว่าเป็นพวกเบนเดวิสเควินดันโซผมว่าเกมรับสเปอร์จะจะค่อนข้าง แข็งแกร่งขึ้นแต่ในขณะเดียวกันครับด้วยความที่เล่นที่เดอะบริดจ์ผมว่ามันจะเป็นเกมที่เชลซีจะบุกเข้าใส่นะครับเชลซีจะบุกเข้าใส่แล้วก็ตัวอย่างเปโดเนโต้เนี่ยผมว่าจะเป็นตัวที่จะเป็นทีเด็ดเพราะว่าเกมรับสเปอร์เนี่ยอย่างโรเมโรดวลกับเนโต้เนี่ยพอเห็นภาพเลยว่าโรเมโรอาจจะจับ speed ความเร็วของ เปโดเนโต้ไม่ได้แล้วก็อย่างที่นักวิจารณ์หลายคนพูดถึงเนี่ยคือพอโคพาเมอร์ปีนี้ฟอร์มอาจจะดู drop ลงจากการที่ผู้เล่นฝั่งตรงข้ามเนี่ยมาประกบหรือว่ามาทำให้โคพาเมอร์เล่นยากเนี่ยมันก็เลยทำให้เปโดเนโต้หรือตัวอื่นที่เป็นตัว support นะฮะแม้กระทั่งแจ็คสันเองมาดูเอเก้ซานโชเอ็นคุนคูเนี่ยจะเปิดพื้นที่ได้มากขึ้นสังเกตว่าปีนี้เปโดเนโต้จะโดดเด่นเพราะว่าคนไปไปไปประกบไปโฟกัสกับโคพาเมอร์ค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นเกมนี้ผมเลยมองว่าจะเป็นเกมที่เชลซีน่าจะเรียกว่าติดติดขัดขัดในช่วงแรกครับถามว่าทำไมมันติดติดขัดเพราะว่าหลังเบรกทีมชาติทีไรเนี่ยผมว่าแฟนเชลซีจำ feel อารมณ์ได้มักจะชอบมีลูกสมกึกสมกักเจาะไม่ได้ยังดีที่ไม่ได้เกมเยือนนะฮะนี่มันเกมเหย้ากับสเปอร์ แล้วจริงๆอ่ะโปรแกรมของเชลซีหลังจากนี้ต่อจากการเจอสเปอร์ ก็ถือว่าไม่หนักนะครับเดี๋ยวจะมีเจอกับเบรนท์ฟอร์ดในการไปเยือน ซึ่งเบรนท์ฟอร์ดช่วงหลังจะเป็นทีมที่ฟอร์มค่อนข้างจะ ดีในเกมเยือนดันดีเกมเยือนมากกว่าเกมเหย้าอ่ะเจอลิเกียวอร์ซอเจออิปสวิชทาวน์เพราะฉะนั้นเกมนี้น่าจะเป็นเกมที่หนักที่สุดในห้าเกมผมเลยมองว่าเชลซีเหมาะสมกับการที่จะต้องคว้าชัยชนะให้ได้ในเกมนี้ซึ่งผมมองว่าเชลซีจะทำได้ครับแต่ถามว่าเชลซีคงจะยิงขาดลอยไหมคงไม่อ่ะผมว่าอาจจะจบที่ หนึ่งศูนย์ หรือไม่ก็ สองหนึ่ง สองศูนย์ อะไรประมาณนี้ครับผมว่าเชลซีน่าจะยิงได้ นะข่าวดีคือดีไม่ดีแจ็คสันกับมาดูเอเก้เนี่ย น่าจะเป็นตัวทีเด็ดเพราะว่าสเปอร์ไม่ชอบนักเตะอย่างมาดูเอเก้พวกกระชากลากเลื้อยพวกเคลื่อนที่เยอะๆอย่างแจ็คสันเนี่ยผมเชื่อว่าถ้าเอ็นคุณคูเล่นไม่ได้แจ็คสันลงมาสักนาทีหกสิบมาพลิ้วมาหลบนะหรือว่ามาคือแจ็คสันเป็น <coughs> ถ้ามองเนี่ยเขาคือเป็นนักเตะแบบยุงรำคาญอ่ะไปซ้ายทีขวาทีเนี่ยพวกนี้โรเมโรกับฟานเดอเฟนไม่ชอบแล้วมันยิ่งจะเปิดพื้นที่ให้เนโต้กับกับฝั่งของโคพาเมอร์เล่นได้ง่ายขึ้นด้วยขณะเดียวกันย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าเชลซีต้องระมัดระวังบอลสวนกลับจากพวกโอโดแบร์ช่วงหลังผมกลัวโอโดแบร์มากกว่าซองฮึงมินแล้วเพราะว่าโอโดแบร์เป็นตัวที่มีความเร็วและเลี้ยงกินตัวได้ดีนะฮะตรงกลางเนี่ยแมดิสันเป็นอีกคนหนึ่งที่เราต้องระมัดระวังลูกตั้งเตะลูกฟรีคิกเพราะฉะนั้นเนี่ยบอลที่เชลซีบุกใส่เขาเนี่ยต้องอย่าพยายามเสียฟรีคิกจนเป็นเหตุที่มาให้เสียประตูจากลูกตั้งเตะไม่ควรอย่างยิ่งนะครับอ่ะผมมองว่าเชลซีจะชนะได้คิดว่า สองศูนย์ น่าจะได้หรือไม่ก็ หนึ่งศูนย์ อยู่ที่สกอร์ตรงนี้เพื่อนๆมองว่าเกมนี้จะเป็นอย่างไรเชลซีจะเก็บสามคะแนนได้ไหมคอมเมนต์เข้ามาได้แล้วก็ย้ำนะครับเวลาเตะวันพฤหัสตีสองส่วนใครชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้อยากสนับสนุนช่อง Donate ส่งเป็น Super Thanks นะฮะมีเครื่องหมายด้านล่างอยู่ขอบคุณมากๆเลยนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันนะฮะพักครึ่งแล้วก็หลังเกมเหมือนเดิมคืนวันพฤหัสตีสองครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ